สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ มาแล้วค่ะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับแนวทาง TFC แฟนช่องนะคะรอคอยกันหลายนะคะ ในส่วนสายด่วนปทุมธานีนะคะ หรือว่าเลขจากผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีค่ะละคุณพ่อคุณแม่ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าอีกแล้วที่คุณพ่อคุณแม่โอ้ยช่วงนี้เดินดีเดินเดินยาวๆเลยนะ3งวดแล้วนะคะ ตัววิ่งเนี่ยเพิ่นเน้นหนักอยู่แล้วนะคะ เข้า3งวดติดนะคะ แล้วบัดนี้ใน3งวดนี้คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อเพิ่นกะจับคู่มาให้นำนะคะ เข้าอีกบัดแหนะสำหรับเลขจับคู่หั่นนะงวดเมื่อกี้นะคะ เข้าไปที่59ล่างตรงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจับตามองให้ดีๆสำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นี้นะคะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังคือเก่าเหมือนเดิมไผเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์นะคะ ในคลิปนี้ เวลาเซียนส่องยกตัวเลขขึ้นให้เบิ่งนี่ คุณพ่อคุณแม่อาจจะมองบ่เห็นตัวเลขก็ได้ มนต์นี่เซียนส่องไปได้มาใหม่อีกแล้วนะคะ ท่องมนต์ลงในกระดาษแล้วสำหรับผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์จังสิเห็น ผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์สิบ่เห็นว่าซั่นโอ้ยเว้าคือหนังการ์ตูนเนาะเซียนส่อง <laughs> พ่อแม่นยังดอกคุณพ่อคุณแม่คะช่วงนี้เป็นเงียบๆมิดๆนะคะ อยากให้ FC นะคะ ซอยกดไลค์กดแชร์หลายๆนะคะ มันกะเห็นตัวเลขคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่ากะอยากให้ซอยกันซื่อๆนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ และกะผู้ใดนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ สะดวกคอมเมนต์เซียนส่องกับฝากแน่นะคะ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความเฮงความปังกันหน่อยนะคะ หรือว่าแสดงความเห็นมาแนวว่าตัวเลขในชุดนี้ในงวดนี้นะคะ ของผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีนะคะ เพิ่นเป็นตะคือเป็นตะมาอีกบอนะคะ คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์บอกเซียนส่องหน่อยนะคะเว้ามาต้องว่าโดนแล้ว ลืมโชว์หลักฐานเก่าให้เบิ่งนี่นี่นี่ค่ะ นี่คืองวดก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าฟ้าวแคปหน้าจอนะคะเซียนส่องเอา DNA นะคะ เอาสถิตินะคะ มาโชว์ให้เบิ่งก่อนนะคะ เพื่อหลายท่านหลายคนเนาะเพิ่นอาจจะบ่เห็นคลิปของงวดก่อนนะคะ อาจจะบ่รู้ว่าผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีเนี่ยเพิ่นให้ตัวใดมานะคะ แล้วมันเข้าอีหลีบอนะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาที่ผ่านมานะคะสำหรับแนวทางนี้นะคะ แนวทาง ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีเนาะเพิ่นเน้นหนักเลขวิ่งเด้อจ้ะเพิ่นลงทุนนะคะในส่วนเลขวิ่งนะคะลงทุนทั้งบนทั้งล่างนะคะแต่ว่า3งวดที่ผ่านมาหลังๆมาเนี่ยเซียนส่องขอให้พ่อเพิ่นจับให้นะคะว่าอ่ะเอาใจ FC ผู้เพิ่นงบน้อยแน่นะคะพ่อคิดว่าถ้าเกิดตัววิ่งที่พ่อลงทุนเนี่ยถ้ามันสิจับคู่นี่มันสิจับคู่มากับหยังนะคะงวดเมื่อกี้1ตุลาเพิ่นก็เลยว่าถ้าหาสิมานี่นาสิมาหา3 5 8แต่ว่าขอกันแน่ว่าสั่นกันเสียดายหาเก่าอยู่นะคะก็คืออยู่ที่หาเก่าว่าสั่นก็เลยกันหาเก่าไว้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งดูเข้าของเพิ่นอีหลีนะคะเบิ่งนะเลขจับคู่มีอยู่แท้ทอนี่ ตื่นเต้นหลายผมสิเว้าผิดเว้าถูกแล้วเซียนส่องก็ได้เอาเป็นว่างวดที่ผ่านมากะเข้าหาเก่าล่างตรงๆนะคะเว้าถึงแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีนี่เนาะคุณพ่อคุณแม่งวดก้อนกับเขาล่างนะคะงวดก้อนเขา37ล่างตรงๆคือกันเอ้ยงวดนี้เป็นตะมาล่างอีกบ่เนาะนะคะมาลุ้นกันพุละหลัง4โมงแลง16นาฬิกาพุละ16นาฬิกาของวันที่16ตุลานะคะจังสิบอกได้ว่าเพิ่นสิมาล่างบ่นะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะคะเซียนส่องขอเขียนสักครู่นะคะ เลขวิ่ง ผู้ใหญ่ใจดี จากปทุมธานี เอาเบิ่งวิเคราะห์ใส่กันกับ เลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะเลขล็อกหันแม่คุณพ่อคุณแม่นะคะก็เดินดีเข้ามา3งวด4งวดแล้วคือกันนะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งว่า ผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีเพิ่นฟันวิ่งตัวใดนะคะก็ลองไปเบิ่งในล็อกนะคะหามันเข้าอีกตรงกันอีกนะคะหาได้โชคได้หมานเนาะ16ตค67นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีนะคะเพิ่นลงทุนนะคะวิ่งไปที่เลข6ค่ะคุณพ่อคุณแม่ จับคู่มาให้2หางเหมือนเดิมนะคะเลขจับคู่นี่คือคุณพ่อเพิ่นนะคะ ส่วนโตนะคะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันจะจับคู่มานะคะก็คือสิจับคู่มากับ2ตัวนี้ก็คือเลข68กับ69ว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่คะ FC ก็ลองพิจารณาดูเนาะถ้าเกิดว่าบ่มักตัวที่พ่อเพิ่นจับให้ก็ลองเอา6นี่นะคะไป เมื่อไปแล่นบ่หรือว่าจะไปจับใส่โตที่ดีที่เด็ดทางอื่นก็ได้คือกันนะคะลองพิจารณาดูเนาะ พร้อมไปผู้ใดกดไลค์กดแชร์ไปคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อระวังเส้นซองยกกระดาษขึ้นนี่เลี้ยวบ่เห็นโตเลขดิ นั่น <laughs> ผู้ใดเห็นตัวเลขแสดงว่ากดไลค์กดแชร์ผู้ใดบ่เห็นแสดงว่าบ่ได้กดโมแมนนะคะเซียนส่องโชว์ผิดด้านนะคะเอ้ยมุกซ้ำนี่กันเล่นนอกสัน <laughs> เอาแคปหน้าจอเนาะ นี่ละสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับ เลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากปทุมธานีงวดวันที่16ตุลาคม2567นะคะ วันนี้ฟันวิ่งไปที่เลข6ค่ะ เพิ่นลงทุนเน้นหนักคือเลขวิ่งนะคะทีมงานเพิ่นลงทุนทั้งบนทั้งล่างทอๆกันนะคะเดี๋ยวจะมีคนมาถามว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเนาะ ส่วนเลขจับคู่นะคะเช่นซองคอยพ่อเพิ่นจำให้นะคะพ่อคิดว่าถ้า6สิมากับยังนะคะเพราะว่าน่าจะเป็น68กับ69นะคะ FC ก็ลองพิจารณาดูเนาะ มักน้ำพอเพิ่นกระจัดคัดกระพานคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ นี่ละ รอคอยกันไลฟ์นะคะเส้นซองกับรอคอยคือกันนะคะมือนี้กะใส่คำว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ คือจังที่ว่าหละลองเอาไปเปรียบเทียบกับ เลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีเนาะล่างอย่างเดียวฮะนะ โอ้ยมีบ่นอมีหกบ่นอเอ้าลองไปเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่เส้นซองลงให้แต่ตองหวดแล้วสำหรับเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีนะคะจังได้กะหวังว่านะคะงวดนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะโชคมานโชคแห่งอีกนะคะถ้าเกิดว่ามีที่ดีที่เด็ดนะคะมีตัวดีๆเด็ดๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เนาะอ่ะก่อนจะที่ปิดคลิปนะคะคลิปนี้นะคะนำเสนอแนวทางเรียบร้อยแล้วนะคะขอฝากนะคะสำหรับผู้ใดนะคะอยากได้ตัวซอยดีๆเนาะไปซอยให้ผิวหน้านะคะสวยผิวหน้าหล่อนะคะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าหนาๆนี่ กระจุดด่างดำซิวเนี่ยเป็นต้นเหตุเป็น ปัญหาที่รักษายากมากๆคุณพ่อคุณแม่คะแต่ว่าครีมหน้าใสของเรานะคะช่วยได้นะคะเพราะว่ามีคนเอาไปใส่แล้วคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นเป็นฝ้าหนาๆเนี่ยจางลงบางคนหายแล้วก็มีนะคะติดต่อมาตามเบอร์ที่เซียนสองลงให้ข้างล่างนี้เลยนะคะอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองนะคะแต่ว่ามีแต่คิดอยู่มันกับบ่งามจักเทื่อนะคะต้องฝ่าวติดต่อมาจังสีงามตัวคุณพ่อคุณแม่0940292674นะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ add ไลน์ด้วยนะคะผู้ใดมีไลน์กะใส่เบอร์นี้เข้าไปเนาะจะขึ้นชื่อไลน์ว่าบุญนำโชค3นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ทิ้งข้อความไว้นำนะคะว่าสนใจครีมนะคะเจ๊ซองจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะ อ้อและก็ขอฝากแน่นะคะถ้าผู้ใดนะคะสนใจอยากสั่งนะคะต้องแจ้งตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่าเซียนส่องนะคะไม่มีเก็บปลายทางนะคะคุณพ่อคุณแม่คะต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะมีแต่แบบอโอนอนะคะถ้าใครพร้อมใครสะดวกใครเชื่อใจนะคะก็ค่อยติดต่อมาก็ได้นะคะแต่บอกเลยว่าเอาเซียนซองนี่ละเอาเจ้าของนี่ละการันตีเพราะว่าเป็นคน รับออเดอร์เองแพ็คเองส่งเองนะคะถ้าเกิดว่าจัดส่งแล้วนะคะหลังจากที่เซียนส่องแจ้งเข้าไปในข้อความว่าจัดส่งให้มื้อใดเนาะนับไปอีก 2-3 วันนะคะได้รับของหน้าบ้านแน่นอนนะคะบ่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มใดๆนะคะถ้าบ่ได้รับของติดต่อมาหาเซียนส่องนะคะมันหลายมื้ออีหยังจังใดเซียนส่องส่งให้ใหม่เลยคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ฝากแน่ผู้ใดที่เคยสั่งเนาะเป็นลูกค้าของเซียนส่องกะฝากให้เครดิตเซียนส่องแน่จักหน่อยนะคะเพื่อคนอื่นๆนะคะที่เพิ่นกำลังอยากจะสั่งนะคะหรือว่ากำลังคิดอยู่เนี่ยสิได้ของแท้บ่เซียนส่องจะหลอกบ่อีหยังจังใดได้ของบ่น้อเพราะว่าบ่สะดวกเก็บปลายทางนี่มีแต่แบบอโอนอนี่เฮ็ดจังใดเงินเฮาสิเสียเปล่าบ่นะคะกะฝากคุณพ่อคุณแม่ที่เคยสั่งนำเซียนส่องนะคะที่ใส่ครีมหน้าใสอยู่นะคะกับฝากคอมเมนต์มาบอกแน่นะคะให้เครดิตเซียนส่องหน่อยนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะกับฝากแน่เนาะสำหรับผู้ใดสะดวกนะคะโอเคนะคะพอแล้วนะคะบอกมาหลายยายห่างมากๆนะคะแต่ว่ากะคลิปนี้ก็คือจิบ่ถึกด่าบันไดนะคะเพราะว่าโซ่ตัวเลขตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะจังใดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันนะคะเบิ่งคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าฟ้าวหนีไปไสคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้ยังมีแนวทางนะคะของรัฐบาลไทยอีกหลายแนวทางเลยนะคะถือว่าเป็น กลางงวดแล้วเนาะฟ้าวเขามาเบิงฟ้าวเขามาหานะคะรู้ก่อนเห็นก่อนรวยก่อนว่าสั่นเพิ่นว่าจังใดคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเฮาไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ